ครับผมสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอโปรแกรมสไลด์นะครับ หรือว่า Google Slide นะครับ Google Slide นะครับเป็นเครื่องมือสำหรับสร้างงานนำเสนอในรูปแบบต่างๆ เช่นเดียวกับโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ โดยผู้ใช้สามารถใส่ข้อความรูปภาพเคลื่อนไหว เอฟเฟกต์เสียง เครื่องดนตรี เทมเพลตเพื่อเพิ่มความสวยงามและดึงดูดสำหรับ Google Slide ทำงานโดยไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมก็ได้นะครับ สามารถทำบนเว็บ Google นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆเข้าใช้ Google Slide นะครับ ให้เพื่อนๆไปที่ Google Chrome นะครับ หรือเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะ พอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ให้เพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้นะครับ ผมลงชื่อเข้าใช้แล้ว แล้วให้เพื่อนๆมาที่จุด9จุดนี้นะครับ เลื่อนหาคำว่าสไลด์นะครับ หรือว่าเราจะเข้าผ่านไดรฟ์ก็ได้นะครับ ส่วนผมจะเลือกเข้าผ่านไดรฟ์นะครับ ให้เพื่อนคลิกไปครับ พอมาหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ เพื่อง่ายต่อการจำผมจะสร้างเป็นบุ๊กก็แล้วกันนะครับ ผมแล้วก็กดสร้างเลยครับ พอสร้างเสร็จก็จะขึ้นโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ เพื่อนๆสามารถแก้ไขหรือเปลี่ยนชื่อได้นะครับ โดยการที่ให้เพื่อนๆคลิกขวา นี่ครับ เปลี่ยนชื่อ เราสามารถเป็นบุ๊ก01แล้วก็กดตกลงนะครับ หรือว่าสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ คลิกขวา แล้วก็ไปที่เปลี่ยนสีนะครับ เราสามารถเลือกสีได้ประมาณนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ พอได้แล้วใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆสามารถสร้าง Google Slide ขึ้นมาได้2วิธีนะครับ ก็คือคลิกที่ใหม่ตรงนี้ วิธีแรกนะครับ แล้วก็คลิกที่ Google Slide จะมีลูกศรแบบนี้ออกมานะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับ หรือว่าอีกวิธีนึงก็คือให้เพื่อนคลิกขวานะครับ ในบริเวณนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับ จะมีเด้งขึ้นมา ก็เหมือนเดิมเลยครับ งานนำเสนอเปล่า พอมาหน้านี้นะครับ ก็ จะมี เป็น ชื่อนะครับ ให้เพื่อนๆเปลี่ยนชื่อที่เราต้องการได้นะครับ ผมก็จะตั้งเป็น สอนใช้งานนะ พอเราเปลี่ยนชื่อเสร็จนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้สอนใช้งานนะครับ ผมจะมาแนะนำเครื่องมือ คร่าวๆนะครับ ก็คือไฟล์ก็จะมีเครื่องมือแชร์ใหม่ เปิดนำเข้าสไลด์ ทำสำเนา อีเมล ดาวน์โหลด ทำให้ใช้งานแบบออฟไลน์ได้ ประวัติเวอร์ชัน เปลี่ยนชื่อ ย้าย เพิ่มทางลัดไปที่ไดรฟ์ย้ายไปที่ถังขยะ เผยแพร่ไปยังเว็บไซต์ รายละเอียดเอกสาร ภาษา การตั้งค่าหน้ากระดาษ การตั้งค่าและตัวอย่างการพิมพ์ แก้ไขนะครับ ก็จะมีทำซ้ำเลิกทำ คัดลอก ตัด วาง วางโดยไม่มีรูปแบบ เลือกทั้งหมด ค้นหาและแทนที่ ดูนะครับ ก็คือสไลด์ เคลื่อนไหว เครื่องมือสร้างทีม มุมมอง ซูม แสดงไม้บรรทัด เส้นนำ จับพอดีกับ ตารางเส้นนำนะครับ ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้แรก ก็จะมีรูปภาพ ส่งข้อความ เสียง วิดีโอ รูปร่าง ก็จะมีรูปร่างต่างๆให้เราเลือก ประมาณนี้ครับ ตารางเราก็สามารถสร้างตารางได้นะ แผนภูมิ เราสามารถเลือกได้เป็นแผนภูมิแท่ง คอลัมน์ เส้น วงกลม หรือดึงจากชีตเข้ามาก็ได้นะ ข้อความศิลป์ เส้น ก็จะมีเส้นต่างๆนะครับ ขึ้นมาเราเลือกใช้ สไลด์ใหม่ก็คือการสร้างสไลด์ใหม่ครับ ก็คือเหมือนเรา สมมติว่าเราทำหน้านี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราจะสร้างสไลด์ใหม่ก็มาที่แทรกเลย แล้วก็สไลด์ใหม่ปุ๊บเราก็จะได้สไลด์ขึ้นมาอีกหนึ่งสไลด์นะครับ สไลด์ ทำสำเนาสไลด์ ลบสไลด์ ข้ามสไลด์ ย้ายสไลด์ เปลี่ยนพื้นหลัง ใช้ layout ก็คือเลือก แบบเรียงก็มีเรียงลำดับ เครื่องมือสะกดคำ สำรวจ วัตถุที่มีการลิงก์ พจนานุกรม ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้งานคร่าวๆนะ ก็จะมี นำเข้าทีมก่อน ก็จะเลือก มีตัว คลิกเพื่อเพิ่มชื่อคือการเพิ่มข้อความ ก็จะเอาเป็น พอเราได้นะครับ เราสามารถตัดกึ่งกลางได้ เลือกตรงนี้ คืออยู่กึ่ง พอเราจัดกึ่งกลางได้แล้วใช่ไหม เราสามารถเพิ่มตัวอักษรเป็น ตัวพิมพ์ใหญ่ หรือตัวหนาก็ได้เปลี่ยนเป็นตัวหนา คือคลุมดำแล้วเลือกที่ตรงนี้ครับตัวหนา หรือว่าเปลี่ยนสีก็ได้นะครับคือคลุมดำ สีข้อความนะครับที่เข้าไป เราก็เลือกนะครับ นี่ผมจะเลือกเป็นสี พอได้แล้วใช่ไหมครับเราสามารถเปลี่ยนเป็น ตัวแบบอักษร รูปแบบ เราเพิ่มได้นะครับ ตกลง เราสามารถ ก็เลือกเอาตาม ก็จะเป็น ภาพเคลื่อนไหวนะ เป็น ภาพเคลื่อนไหว คือคำว่าสอนใช้งาน ถ้ามาคลิกตรงนี้ ไม่มีนะครับ เราก็เลือก มาคลิกตรงนี้นะครับ เลือกเป็น ขึ้น กด N นะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็กดหยุด เพราะว่าเราจะการเปลี่ยนสไลด์นะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มสไลด์ขึ้นมา โดยการกด Enter คลิกมือ ให้เลือก จะเอาเป็นเลื่อนจาก ซ้าย เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะใช้ การเปลี่ยนสไลด์ รูปแบบนี้ใช้กับ สไลด์หรือว่าใช้กับสไลด์ ใช้กับทั้งหมด สไลด์ก็จะเป็นการเปลี่ยน จาก เลื่อนจากซ้ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ว่า แทรกนะครับ คือนี่ ที่ตรงแทรกนะครับแทรกรูปภาพ ที่ผมมีเว็บ เราเลือกค้นหา Google Slide รูปนี้ก็ได้ ก็คือคลิก แล้วก็ มากดที่แทรกตรงนี้ แล้ว รูปที่แทรกมาก็จะขึ้นมา พอรูปที่แทรกมาเราสามารถขยาย หรือว่าย้ายไปที่ไหนก็ได้ เราสามารถใส่ภาพเคลื่อนไหวให้รูปที่เราแทรก คือให้เรามาคลิกตรงนี้ คลิกตรงรูปที่เราแทรกมาแล้วก็ ปรากฏขึ้นนะ คือให้เรา คลิกเพิ่มภาพเคลื่อนไหวก่อน นะครับ แล้วเราก็เลือก จะเอาเป็นหมุน ว่าลอยมาจาก ด้านบน ความเร็วความช้าก็ปรับได้ นี่ผมปรับเป็นช้าก็แล้ว นี่ก็คือเรื่องไม่คลิกต่อจาก ให้ผม เอาตัวนี้ก็จะเลือกตัวนี้ คือลองเล่นดู ประมาณนี้ครับ หรือว่าเราจะ ทำเป็น ภาพสไลด์แบบเต็มหน้าจอก็ได้ครับก็คือให้เรามาคลิก ภาพสไลด์ให้เราคลิก ว่ากด Ctrl F5 นะ ถ้าเราอยากออก F4 ประมาณนี้ครับผม การใช้งานคร่าวๆก็จะประมาณนี้ ครับ คลิปนี้ผมก็ ขอขอบคุณครับ